กลับเข้าสู่ช่วงเวลาพิเศษกับสิทธิพิเศษนะคะ วันนี้ค่ะมี นวัตกรรมใหม่ มาบอกเล่าให้กันฟังนะคะ ว่าการดูแลผิวหน้าเนี่ยสำคัญมากขนาดไหนนะคะ จากผู้ชายคนนี้ค่ะ คุณบอลลี่สกันแก้วประจันค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ผมสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ
คุณบอลลี่คุณเป็นผู้ชายผิวดี
ดีไหม
มาก
ดีไหมครับ
มาก
นี่ผิวจริง
เอามาใกล้ๆเอาซูมใกล้ๆฉันอยากให้ซูมคือแบบ
ไม่แต่งหน้านะเนี่ย
เออ
ผิวบางๆครับ ผิวที่ต้องบอกว่ารูขุมขนมันละเอียด
เออ มากอ่ะ
ครับแล้วก็ริ้วรอยจะเลข4แล้วนะฮะ
เหรอ
บอกคุณผู้ชมเลยว่าจะเลข4แล้ว
เออ เออ
2525เกิดปี2522 บวกไปมานี่ก็38แล้วพี่ปีนี้
เออ อืม
เมื่อก่อนเนี่ยให้คุณผู้ชมดูภาพ
อืม
ในอดีตเนี่ยคือต้องบอกว่าปัญหาเราริ้วรอย
ค่ะ
หมองคล้ำพอพูดแล้วแบบโอ้โหมันเครียดเนาะมันย้อนกลับไปเนี่ยมีภาพให้คุณผู้ชมดู
อืม คุณเคยผ่านจุดนั้นมาด้วยนะเนี่ย
หนักมากพี่บุ๋มแล้วเราโดนล้อเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่น่าดีเหมือนอย่างใครๆเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เดี๋ยวผู้ชายคนนั้นเป็นใครอ่ะฉันนึกว่าแบบว่าแนวพระเอกหนังบู๊อะไรสักอย่างที่อยู่ในป่าอะไรมาเงี้ย
คือเจอปัญหาเยอะมากแล้วเราก็เข้าวงการบันเทิงก็จัดรายการวิทยุก็อยู่แต่หลังไมค์
อ่า อ่า
อยากจะทำพิธีกร
อืม
อยากจะแบบออกหน้ากล้องเขาก็ไม่ออกก็เลยหาวิธีการ
อืม ค่ะ
ก็ไปปรึกษาคุณหมอ เลเซอร์ที่เราเลือกเนี่ยคือการเลเซอร์เลยชอบมากผลลัพธ์ของการเลเซอร์
อืม อืม อืม
แต่ว่าที่ไม่ชอบนะตรงๆมันแพง
มันแพงอืม
ค่าใช้จ่ายเยอะแล้วเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีย้อนหลังกลับไปประมาณปี 2545 เนี่ย
อืม
เริ่มศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง
อืม
พบว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันมีอยู่2ศาสตร์
อืม
คือ1เลยผู้เชี่ยวชาญแล้วก็แพทย์ผิวหนังเขาบอกว่าต้องทำความสะอาดผิวหน้าให้หมดเกลี้ยง
อืม
ล้างหน้าอย่างไรให้สะอาดที่สุด
อืม
เขาแนะนำว่ามีโฟมอยู่ตัวหนึ่งครับเป็นโฟมที่สกัดมาจากธรรมชาติ 100% นะครับตัวนี้ลักษณะเด่นเลยคือเลือกสารสกัดจากไข่มุกธรรมชาติ
อืม อืม
แล้วก็ตัวน้ำแร่ธรรมชาติเดี๋ยวบีบให้คุณผู้ชมดูให้พี่บุ๋มดูเนี่ยคือตัวนี้ลักษณะเด่นคือการกำจัดของเสียแล้วก็ดีท็อกซ์สิ่งสกปรกพวกเชื้อแบคทีเรียนะคุณผู้ชมดูนี่นะขออนุญาตนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
พอกไว้ที่หน้า
ฮะ
พอกสดๆเนี่ย
เอาพ่อสดๆกันอย่างนี้เลย
สักประมาณสัก 2-3 นาทีขยะบนใบหน้าเนี่ยถูกดึงออกมาสิ่งสกปรกเชื้อแบคทีเรียต่างๆแล้วเรารู้สึกว่าหลังจากล้างเนี่ยผิวเรากระจ่างใสขึ้น
เออ อืม
ฝ้ากระจุดด่างดำมันจางลง
อืม
นะครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าอยากให้ลองใช้
คือนี่ฉันนั่งไกลๆขนาดนี้กลิ่นหอมมากอ่ะ
ไข่มุกธรรมชาติครับ
เออ
แล้วก็ตัวน้ำแร่เนี่ยขออนุญาตเช็ดให้คุณผู้ชมดูและนี่คือผิวจริงนะฮะ ผิวจริงแล้วนะครับ
เออ
ประทานโทษนะฮะ
ขอโทษเถอะผู้หญิงอายเหอะค่ะ ผู้หญิงอายได้เลยอ่ะ
นี่ฮะ
แต่นี่เขาถามก่อนว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้หญิงใช้ได้ไหม
ผิว ได้ครับผู้หญิงวัย30ขึ้นไปเนี่ยเหมาะเลย
เออ
แล้วสนนราคาเนี่ยบอกเลยว่าวันหนึ่งเฉลี่ยนะประมาณสัก10
เออ
บาท
คุณไม่ต้องทาแป้งอะไรมาแบบเมื่อกี้ก็ได้นะเพราะผิวจริงคุณสวยมากอะขาวว่าอมชมพูมากเลยอะ
ทุกคนทำได้แล้วพี่บอลลี่ก็จะมามอบสิทธิพิเศษให้ด้วยสนใจตอนนี้โทรไปที่
เออ
call center ก่อนนะครับ
ค่ะ
02 452 9199 มีภาพของผู้ใช้จริงให้คุณผู้ชมดูว่าคนที่เขาใช้แล้วเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม อืม
แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยต้องเรียนคุณผู้ชมว่ามันต้องมีตัวบำรุงด้วย
อืม
เช้า1ตัวพี่บุ๋ม
อืม
ผิวจะกระจ่างใสขึ้นฝ้ากระจุดด่างดำลดเลือนลง
ค่ะ
เนี่ยครับค่ะ
อันนี้ทาคือทาเช้า
เช้า1ตัวแล้วหลักๆเนี่ยสารสกัดหลักที่อยู่ในขวดแรกเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นเนื้อของเขาเรียกว่า อัญมณีตัว amethyst
อืม
ผลัดเซลล์เก่า ฝ้า จาง
อืม
นะครับแล้วก็จุดด่างดำต่างๆลดเลือนลง
ค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งสำคัญมากคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเด็ดก็คือตัวยีสต์
อือฮึ อือฮึ
ผิวหน้าจะมันจะเด้ง
อืม
แล้วก็มีตัว Birds of Paradise ภาษาไทยชื่อว่าปักษาสวรรค์
อืม
ส่วนสำคัญที่สุดก็คือตัววิวอลุ่มเป็นดอกไม้สีชมพูจากสวิตเซอร์แลนด์
อืม
รูขุมขนกระชับยังไม่พอสำคัญที่สุดไม่ต้องแต่งหน้า
อืม
และมันก็จะเข้าไปซ่อมแซมเซลล์ที่มันเสื่อมให้กลับมาดูเด็กอีกครั้งหนึ่ง
อืม
มีงานวิจัยรองรับทั้งหมดนะฮะตรงนี้บอกคุณผู้ชมเลยว่า happy มีความสุข เส้นต่างๆแลดูลดเลือนลง
อืม
น่าจะดู firm ขึ้นซึ่งวันนี้เอามาฝากแฟนๆรายการเล่นใหญ่แล้วก็จัดใหญ่แบบเต็ม
อืม อืม
2 ขวดนะพี่ผมนะ
ค่ะ
1 ขวดตอนเช้านะครับสีใกล้เคียงกันส่วนอีกขวดนึงเนี่ยทาก่อนนอน
ค่ะ
ปกติ ใช้ได้6 เดือนพี่บุ๋มว่าราคาเอาลองทายดูก่อนสรรพคุณอย่างนี้สารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศประมาณนี้
ก็น่าจะขวดหนึ่ง3,000กว่าบาทอ่ะ
3,000 กว่าบาทถูกเลย
เออ
แม่งเป๊ะมาก
ฉันขายของมานาน
<laughs> ขอบพระคุณครับ
ครับผม
ที่รู้ราคาแบบเป๊ะมากคือจริงๆแล้วเนี่ย
เออ
ทั้งหมดนะฮะก็คือประมาณ 6 7 8 พันแหละประมาณนี้ไม่เกินนี้เป็น
อ่าอ่า
Gold Series
อ่าฮะ
วันนี้แฟนๆรายการเล่นใหญ่จัดใหญ่
ค่ะ
ให้พิเศษครับ
ยังไงยังไง
2,490
ฮะ
ให้เหลือ 2,490 มีสิทธิพิเศษที่มอบให้ก็มีเซรั่มให้2
มีอะไรในนั้นบ้าง
ขวดเช้ากับก่อนนอนนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีโฟมไข่มุกให้1หลอดมูลค่า 1,290 ฟรี
ค่ะ
นะฮะยังไม่หมดมีสบู่ฟอกกายต้องบอกว่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย
อืมอ่าอ่าอ่า
พี่ผมชอบออกกำลังกายอยู่แล้วตัวนี้เวลาออกกำลังกายเราจะมีเหงื่อเยอะมันก็จะช่วยขจัดเขาเรียกว่าสิ่งสกปรกที่ผิวกายเราหลังจากเหงื่อออกแล้วประสิทธิภาพคือผิวมันจะกระจ่างใสขึ้น
ค่ะ อ่าฮะ อืม
ก้อนนี้มูลค่าจริงๆคือ 1,590 วันนี้ใครโทรมาตอนนี้ให้ฟรี
สบู่อะไรพันกว่า
ใช่เป็นสบู่ diamond ครับ Blue Diamond คือเป็นสารสกัดจากเพชร
อ๋อ
1,590
อ๋อ
สัปดาห์หนึ่งใช้แค่ครั้งเดียว
เออ
ไม่ต้องใช้ทุกวัน
อุ้ยตายฉันจะแบบว่าเทิดทูนบูชาอะไรอย่างเงี้ยเลยนะขนาดนั้นเลยนะไม่เป็นเพชรอะไรอย่างงี้
นี่ ใช่ เนี่ยต้องเรียนคุณผู้ชม
เดี๋ยว ถ้าหมดดังนั้นเซรั่มสองโฟมหนึ่งสบู่หนึ่ง
ยังไม่หมด
อ่ะ
มีถุงนำโชค Happy Bag มอบให้ด้วย1ใบ
เออ
เฉพาะรายการนะฮะเล่นใหญ่จัดใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้ถุงนำโชคไป Happy Bag คุณจะได้ใส่ผลิตภัณฑ์ด้วยให้ใส่โฟม
มีจำกัดสายไหม
เอาให้ทีมงานเท่าไหร่50 สายเนาะอ่ะ50 สายกันแล้วกัน
50สาย ค่ะ
024529199 โทรไปตอนนี้นะฮะเก็บเงินเนี่ยปลายทางนะครับเฉพาะแฟนๆของพี่บุ๋ม
อ่ะ อืม อืม
เฉพาะแฟนๆของเล่นใหญ่จัดใหญ่
ค่ะ
ผ่อนได้ 0% สูงสุด3 เดือนท้ายที่สุดเนี่ยพี่บอลให้ดูผลสรุป
อ่ะ
คนที่เขาใช้2ขวดคุณผู้ชมดูภาพ
เออ
ต้องบอกว่าชีวิตดีขึ้นน่ะ
อืม
จากป้าก็กลับกลายเป็นแบบเป็นพี่นะฮะร่องต่างๆแลดูชัดขึ้นแล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำลดเลือนลง
อืมอืม โอ้ อืม
บอกเลยว่า happy ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสารสกัดจากข้าวแดง
อืม
ตัวเนี้ย ทาได้เลยเนี่ย ริ้วรอยต่างๆลดเลือนนะครับมีตัวพืชตระกูลเบอร์รี่มีเปปไทด์มี alpha lipoic acid แล้วก็มีเบต้ากลูแคน
อืม อืม
สุดยอดการชะลอความแก่
อืม
ถ้าไม่อยากแก่คุณผู้ชมโทรไปที่เบอร์ call center เลย
วันนี้ได้เห็นกันไปแล้วนะคะและรีบโทรกันโดยด่วนนะคะเพราะว่าลดขนาดนี้น้อยมากๆเลยนะคะที่เขาจะแบบเปิดโอกาสให้กับเรานะคะแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่มารายการของเราด้วยนะคะยังไงรีบโทรโดยด่วนเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับคุณบอลลี่ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่บุ๋มขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการเล่นใหญ่จัดใหญ่นะคะแล้วเจอกันได้ใหม่นะคะทางช่อง 20 Bright TV ค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ